โรงเรียนบ้านน้ำตกหมื่นชุมประชาสรรค์สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่
สุขาดี มีความสุข
โรงเรียนบ้านน้ำตกหมื่นชุมประชาสรรค์มีสุขาทั้งหมดจำนวน 8 ห้อง โดยแบ่งออกเป็นสุขาชาย 4 ห้อง และสุขาหญิง 4 ห้องค่ะ โดยมีการปรับปรุงซ่อมแซม เพื่อให้พร้อมต่อการใช้งานอยู่เสมอค่ะ ซึ่งโรงเรียนบ้านน้ำตกหมื่นชุมประชาสรรค์ได้รับการประเมินโครงการสุขาดีมีความสุข ในระดับ 5 ดาวด้วยนะคะ และนี่คือป้ายการผ่านเกณฑ์สุขาดีมีความสุขค่ะ
เรามาดูกันเลยนะคะว่า ห้องน้ำโรงเรียนบ้านน้ำตกหมื่นชุมประชาสรรค์ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ 5 สอย่างไรบ้าง
สะอาด สะดวก
สบาย สุขลักษณะ และสวยงามค่ะ
1. สะอาด ห้องน้ำในโรงเรียนของเรามีการทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ ไม่มีคราบสกปรก ไม่มีแหล่งสะสมเชื้อโรค ระบายน้ำได้ดี พื้นแห้ง และมีกลิ่นหอมสดชื่นค่ะ 2. สะดวก มีโถสุขภัณฑ์และอ่างล้างมือเพียงพอในการใช้งาน มีการปรับปรุงซ่อมแซม ประตู ช่องระบายอากาศ ให้อยู่ในสภาพแวดล้อมพร้อมใช้งาน และมีความปลอดภัยค่ะ 3. สบาย สภาพแวดล้อมภายในและภายนอกห้องน้ำสะอาดน่าใช้ คณะครูและนักเรียนสามารถใช้ห้องน้ำร่วมกันได้ โดยภายในห้องน้ำมีอุปกรณ์และเครื่องสุขภัณฑ์ครบครัน อีกทั้งมีระบบไฟฟ้าให้แสงสว่างที่เพียงพอค่ะ 4. สุขลักษณะ โรงเรียนของเรามีอุปกรณ์และน้ำยาทำความสะอาด มีกระดาษชำระ ถังขยะ มีเจลล้างมือและอ่างล้างมือสำหรับทำความสะอาด หลังเข้าใช้บริการห้องน้ำค่ะ 5. สวยงาม โรงเรียนของเรามีการปรับภูมิทัศน์ มีการทาสีตกแต่งห้องน้ำ และจัดวางสิ่งของเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ การที่โรงเรียนของเราให้ความสำคัญกับโครงการสุขาดีมีความสุขทำให้ห้องน้ำของเราสะอาด ปลอดภัย น่าใช้ และมีความสุขทุกครั้ง เมื่อมาใช้บริการค่ะ
โรงเรียนบ้านน้ำตกหมื่นชุมประชาสรรค์สุขาดี มีความสุข เย้